สวัสดีครับก็มาพบกับผมป๋าดาก Official ในช่วง เช้าๆ ประมาณ 5:35 นาทีนะครับ ตื่นเช้าๆ มาเดินออกกำลังกาย เช้า คือความกระปรี้กระเป๋าของร่างกาย ความสดชื่นของร่างกาย นั่งมากนอนมากครับพี่น้อง พักผ่อนแบบนี้ไม่ไหว คือ อันบางทีมันก็ทำให้ร่างกายเรา อ่อนแรง สำหรับคนที่สูงอายุ นะครับ ก็ เนื่องด้วยสถานการณ์ โควิด ที่ระบาดหนัก เข้าไปทุกวัน เมื่อวานนี้ก็ 27,000 กว่าคน 20,700 กว่าคน ที่ติดนะครับ ยอดรวมนี่ล่อไป 700,000 กว่า คิดว่าถ้าติดวันละ 20,000 กว่า 20,000 กว่า 30,000 ภายในอาทิตย์นี้น่าจะเห็นผู้ติดเชื้อ1 ล้านคน นะครับน่าจะเห็นคนติดเชื้อ1 ล้านคน ซึ่งก็ ขอเป็นกำลังใจให้ กับ